ต่อมานะคะเป็นเรื่องของยาคุมฉุกเฉินนะคะ ยาคุมฉุกเฉินก็เหมือนยาคุมกำเนิดแบบ ธรรมดาเลยค่ะ แต่จะมีฮอร์โมนต่อเม็ดสูงกว่า ต้องกินหลังจากมีเพศสัมพันธ์ภายในเวลาที่กำหนด ต้องใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ไม่ควรนำมาใช้เพื่อการคุมกำเนิดในระยะยาว เพราะอาจเกิดอันตรายหรือผลข้างเคียงได้ หากใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ วิธีกินยาคุมกำเนิดให้ได้ผลนะคะ ยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน1กล่องจะมีตัวยาอยู่2เม็ด ประกอบด้วยตัวยาที่เป็นฮอร์โมนขนาดสูงคือ ลีโวนอร์เจสเตนเม็ดละ750ไมโครกรัม การกินยาคุมฉุกเฉินที่ถูกต้องคือ กินเม็ดแรกให้เร็วที่สุดเลยค่ะ หลังจากมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันทันที โดยไม่ควรเกิน 72 ชั่วโมง และจะต้องกินยาเม็ดที่ 2 หลังจากกินเม็ดแรกไม่เกิน 12 ชั่วโมง การกินยาเม็ดแรกภายใน 72 ชั่วโมง หลังการมีเพศสัมพันธ์ดังกล่าว ตามด้วยยาเม็ดที่ 2 จะให้ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ได้ 75% เลยค่ะ แต่หากเริ่มยาภายใน 24 ชั่วโมง หลังการมีเพศสัมพันธ์จะให้ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์เพิ่มขึ้นเป็น 85% ค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทานยาคุมกำเนิดเม็ดแรกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดนะคะ หากมีอาการอาเจียนภายใน 2 ชั่วโมง หลังกินยาแต่ละเม็ดต้องกินยาใหม่และไม่แนะนำให้กินยาเกิน 4 เม็ดหรือ 2 กล่องต่อเดือนนะคะ อาการข้างเคียงนะคะ 1. อาจทำให้ปวดท้องน้อยคล้ายปวดประจำเดือน มีเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอดในช่วงเวลา 1 สัปดาห์หลังกินยาได้ 2. บางรายนะคะ ประจำเดือนมากระปิดกระปอย มาช้าหรือว่ามาเร็วปกติอันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ 3. หน้ามืดคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้องอ่อนเพลียอ่อนล้า ปวดศีรษะเจ็บคัดเต้านม เวียนศีรษะ อาการจะค่อยๆหายไปใน 2-3 วันหลังกินยาค่ะ หากมีอาการป่วยที่รุนแรงขึ้นหรือประจำเดือนมาช้ากว่ากำหนดเกิน 7 วัน ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษาและตรวจการตั้งครรภ์นะคะ